ปุ๋ยอินทรีย์จากน้ำนมโค
ทำเองใช้เอง
ได้ผล
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ครับ สวัสดีครับ ครับก็เป็นตรงนี้เป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือชื่อย่อว่าอสคนะครับเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ วันนี้นะครับเรา มาเที่ยวกสิกรรม วันนี้เรามีสิ่งที่จะมาแนะนำ กับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับสิ่งที่เรากลับไปทำที่บ้านได้ อย่างเช่นน้ำนมเนี้ยเรารีดนมนะครับ ทุกวันนี้เกษตรกรเราก็มีรายได้จากการขายน้ำนมนะครับ ในส่วนนมเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนคือมีนมดิบ กับนมที่ผ่านการผลิตแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับ นมดิบเนี่ยต้องมีเกษตรกรต้องมีการตรวจน้ำนมก่อนที่จะส่งขาย นะครับ ถ้าขายไม่ได้จริงๆเนี่ย เราสามารถเอามาทำได้อย่างที่เราเห็นตัวอย่างนี้เห็นนมสีเหลืองๆอันนี้ลองยกให้ดูหน่อยครับนี่ข้างบนนี่จะบนสีเหลือง น้ำนมที่เราทำนะครับ เราเป็นนมคุณภาพต่ำที่เราไม่ผ่านการทดสอบหรือหลักการต่างๆในไม่ผ่านกระบวนการแล้ว เราก็เอามาทำนะครับ อย่างที่เราเห็นน้ำนมอยู่ในถังอยู่นี้ นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำก็มีถังมีสิ่งที่เราจะต้องมาเสริมนะครับ ตามสูตรนี้นะครับ ก็จะมีพอดอก็คือสารเร่งของกรมพัฒนาที่ดินที่เราขอฟรีได้นะครับ ใน อัตราที่1ซองนะครับ1ซองนี้ทำได้40 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีอะไรครับกากน้ำตาล นี่นะครับกากน้ำตาล นี่กากน้ำตาลหรือว่าโมลาด เป็นกากน้ำตาลที่ผลิตจากอ้อยจากโรงงานนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่เป็น กากน้ำตาลที่เราหาซื้อได้ง่าย ๆนะครับ ต่อไปก็คือ อะไรเอ่ย
ไม้พาย
ไม้พายนะครับ มือไม่พายอย่า
ออนเท้าลานะ
มือไม่พายอย่า
ออนเท้าลานะ
อันนี้ครบแล้วเนาะเสร็จต่อไปก็คือ ส่วนผสมครับ ส่วนผสมที่เราจะต้องทำกันวันนี้ วันนี้เราให้อัตราอยู่ที่ถ้าเราทำจำนวนนี้ 80 ลิตร กากน้ำตาล 20 ใช่ไหมครับ พอดอ2ซอง แต่วันนี้เราทำแค่ 2 ลิตร กากน้ำตาลใช้แค่2ขีดครึ่งที่น้องถือเมื่อกี้นี้ มาด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยมาเอากากน้ำตาลเชิญน้อง
อันไหนคะ
อันกากน้ำตาลเมื่อกี้นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เราจะเทกากน้ำตาลลงไปก่อนนะครับพี่เล็ก ถือไม้พายหน่อยนะครับ เทเลยครับเทสูงๆครับเทสูงๆครับเหมือนเราชักชา สูงก็สูงอีกครับ ชักชา
น้ำตาลนี้ไม่ได้เสียเนาะ
ไม่เสียครับเป็นกากน้ำตาลเป็นสีนี้อยู่แล้ว
เทหมดเลยเหรอคะ
เทหมดเลยครับครึ่งกิโล ครับนี่ก็คือ
เราทำปุ๋ยน้ำ
ใช่ครับเป็นปุ๋ยน้ำเป็น ชีวภาพจากน้ำนมนะครับ แค่นี้พอดอ
ต้องเอาไม้พายเอาไม้พายเกี่ยว
ใช่ไม้พายเขี่ยก็ได้ครับ
เอาไม้พายเกี่ยว
อ้าว คนเลยค่ะ
ในส่วนพอดอเนาะ1ซองเนี่ยมันทำได้ตั้ง40ลิตรวันนี้เราก็เลยย่อยใส่ในกล่องไว้ครับมีกล่องใช่ครับ
เนี่ย
เราจะใส่แค่2ช้อนนะครับ
นี่คือพอดอค่ะ
กากน้ำตาลนี่ก็หอมเนาะใช่ไหม
2ช้อนชา ใช่ครับผม
อันนี้คือคนไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
คนไปทางเดียวครับ ถนัดซ้ายก็ไปซ้ายถนัดขวาใช่ครับเดี๋ยวค่อยใส่ครับใส่คนน้ำตาลก่อนคนนมก่อนนะครับ
ใส่เลยใช่ไหมคะ
ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนครับเราจะใช้เวลาคนประมาณ 3-5 นาที
แล้วก็กิน
นะครับ
ต้องคนเร็วคนช้าหรือว่ายังไง
ก็กลางๆครับเร็วไปก็จะเปื้อนเราได้ช้าไปก็ยืดไป นะครับจะกินเวลาเราไปมา <laughs> จริงๆถังใหญ่เราใช้เวลาคนประมาณ 5-10 นาที
สมมุติว่าคนเรียบร้อยอ่ะสมมุติ
คนเรียบร้อย
คนเรียบร้อยใส่จุลินทรีย์ครับ2 ช้อนนะครับจุลินทรีย์ที่ดีจะต้องเป็นผงแบบนี้ครับเทลงไปใส่เลยครับ
สองช้อนหมายถึงสองช้อนพูนเหรอคะ พูนเหรอคะ
เอามาที่ไหนจุลินทรีย์นี้
พูน จุลินทรีย์ขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับไม่มีจำหน่ายตามท้องตลาด
สองช้อนนะคะ
สองช้อนค่ะ
นะครับ 2ช้อนใส่ลงไปครับ
มันมาช่วยอะไรจุลินทรีย์
จุลินทรีย์มาช่วยย่อยนมมาทำให้เป็นฮอร์โมนครับ ในส่วนของ ตัวเขาเองก็คือมีประสิทธิภาพที่ช่วย ทำให้มันเป็นเศษเล็ก ให้เป็นแบบนี้เลยครับอันนี้ ที่เราทำไว้ให้ดูแล้วรอไว้ก็คืออันนี้3วัน
ไม่รู้ว่าติดเลย
3วันจุลินทรีย์ทำงานดูจากการทำงานของเขาก็คือเป็นแบบนี้แล้ว
พอจบจุลินทรีย์แล้วมานี่เลยไง
ใช่ครับก็เริ่มทำงานแล้วอันนี้เริ่มทำงาน3วัน
3 วัน
อ๋อ
อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งครับ
ก็คือนี้พอทำเสร็จเราต้องปิดฝาไว้ให้แน่น
ปิดไว้
ใช่ครับปิดฝาไว้แล้วก็คน
แล้ว เราต้องเปิดเราต้องเปิดมาคน
วันรุ่งขึ้นแล้วก็คนอีก คนวันละครั้ง
อันนี้ให้น้องยกให้น้องผู้ชายตัวเล็ก
อันนี้ก็คือ
น้องผู้หญิงเข้ามา อันนี้เอาใหม่
5 วันเนาะ
อันนี้ให้
เรา
เอาถังใหญ่ให้คนนี้
ยังเห็นฝ้าอยู่
ถังใหญ่ให้คนนี้ถือ
อันนี้ก็7วันแล้วก็ฝ้าเริ่มจางไป
3 วัน 7 วัน
ใช่ครับ3วัน7วัน อันนี้21วันพอดีครับวันนี้ที่17
ไหนครับ คือครบพอดีใช่ไหม
ครบครับครบกำหนดที่เราใช้ได้แล้ว
เอา27 วันเป็น
21ครับ
ใช้ง่าย21 วัน
21วันอันนี้ครับเต่านี้
ไปฉีดพ่นเนาะ
ใช่ครับใช้วิธีการฉีดพ่นอันนี้ก็คือกองเอาด้านล่าง เอาด้านบนนี้มาเป็นฮอร์โมนเอาด้านล่างไปผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกตัวนี้ครับ
เอาแล้วตัวฉีดพ่นใช้ตัวไหน
ตัวนี้ครับฉีดพ่น
ก็คือตัวข้างบน
ตัวข้างบน
อ่า
ตัวข้างล่างผสมปุ๋ยตัวนี้ครับ
อ๋อ
ได้ประโยชน์หมดเลยเราไม่ทิ้งเลย
แต่คือตัวข้างบนก็ต้องเอาไปผสม
ใช่ครับเราก็แยกมาใส่ตัวนี้นี่ครับเราก็วางไปสามารถ
ฉีดพ่นนะ
แต่ว่าคือต้อง
ใช่ครับ
ต้องผสมน้ำนะคะ
ผสมน้ำด้วย
เสริมน้ำ1 ต่อ 500
กากมาทำในแบบนี้
ใช่ครับกากอยู่ในนี้ ก็1 ต่อ 500นะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตร นะครับวิธีการใช้ช่วงเช้าหรืออาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งหนึ่ง
ทีนี้ไอ้น้ำที่เราฉีดพ่นมันไปช่วยพืชยังไง
มันช่วยให้พืชเจริญงอกงามมากขึ้นแตกยอดแตกหน่อมีผล
ขยับขยับนิดขยับ
นะครับออก มีดอกมีผลขึ้นเพิ่มขึ้นจำนวนที่เขาแทนที่เขาจะได้ผลน้อยเราได้มากขึ้น
เป็นตัวเร่งผลผลิต
ใช่ครับผมเป็นฮอร์โมน
ทั้งน้ำใช่ไหมครับทั้ง
ทั้งกาก <laughs> ครับได้2อย่างเลย
นะครับ แต่มันพวกนี้ไม่มี NPK
มีครับ
มีด้วยนะ
มีครับ มี NPK นะครับในส่วนต่อไปก็คือเป็นอย่างในกสิกรรมเราก็รวบรวมเลยก็คือเราสามารถทำเองได้หมด
ครับ
นับในพื้นที่ของที่เรามีในหน่วยงานของเรา
ตั้งแต่เราเริ่มสาธิตมานานหรือยังครับ
ก็หลายปีแล้วนะครับ
หลายปีแล้วทีนี้เกษตรกรที่มาดูงานมีท่านใดได้นำของเราไปทำบ้างไหม
ครับ มีครับก็มีส่วนที่เขาเลี้ยงวัวเยอะๆแล้วก็มาขอสูตรตรงนี้ไปจดสูตรไปแล้วเขาไปทำณตอนนี้เขาก็ มาเข้ามากลับมาหาเรามาให้มาขอคำปรึกษาบ้างมาแล้วเขาก็สามารถไปช่วย ในส่วนที่พืชไร่เขา
ถือว่าได้ผล
ใช่ครับได้พวกปลูกข้าวโพดปลูกมันอ้อยอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ในส่วนของเราก็ใช้พวกผัก
ครับอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา
นาข้าว ใช่ครับแล้วในแปลงนาเราเนี่ยเราก็เอาไปใส่ได้
เนาะ ไม่ว่าข้าวไม่ว่าข้าวโพดที่เราปลูกเนี่ยนะ
ใช่ครับผม ได้ใช้ทั้งหมด
พืชอะไรต่างๆนี่เราใช้
พริกมะเขือใช่ครับเราใช้ที่นี่ เราทำเองใช้เองแล้วก็มีผลผลิตที่เราสามารถไป เรียกนะ
ได้
จำหน่ายบ้าง
แต่ว่าเป็นรายได้อยู่แล้วเพราะเรา
<laughs> เพื่อรายได้ ครับเป็นต้นทุนค่าน้ำตาล
ทำมา
นาฬิกาโคนมไทยเดนมาร์ก
เดินตรงดี ก็ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจในการผลิตน้ำนมโค ระดับประเทศและอยู่หนึ่งในโลกของเราด้วย เป็นธุรกิจที่โปร่งใสเที่ยงตรง สามารถทำกำไร ได้ ส่งเข้าคลังหลวงได้ นี่คือธุรกิจของ ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก <laughs> ไม่เสีย นะครับไม่สูญสลายที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับได้สร้างสรรค์ไว้ให้เราแล้วพวกเราก็เดินตามพระองค์ท่าน แล้วก็ทำ มากกว่าที่พื้นฐานที่ท่านได้ปูไว้ให้พวกเราดีไหมครับ ดี
ไส้เดือน อย่าแยะคุณประโยชน์ของเขามีมหาศาล ครับสวัสดีครับกับผมนายอัครวัฒน์ธนชวฉัตรนะครับ จากศูนย์ เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติฝ่ายท่องเที่ยวเชิงเกษตร องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยครับ ครับวันนี้จะมานะครับ พา ทุกท่านนะครับมา ดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อนำมูลของไส้เดือนไปใส่ พืชผักผลไม้ แทน ปุ๋ย เคมีต่างๆนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะ มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของเราก็คือเป็นพวกกระมังนะครับ กระมังนะครับกระมังนะครับแล้วก็ ที่สองก็คือ มูลโคนะครับที่ได้จากฟาร์มโคนมนะครับเป็นมูลโคแห้งนะครับ 3ก็เป็น พ่อแม่พันธุ์ไส้เดือนนะครับพ่อแม่พันธุ์ไส้เดือน พันธุ์AF หรือว่า African Night Crawler นะครับที่ให้ นะครับ ที่นำมาเลี้ยงและให้ผลผลิตพันธุ์ไส้เดือนพันธุ์ AF เนี่ยครับมีจำหน่าย ทั่วไปนะครับ ตามที่ เขาเลี้ยงกันนะครับ
แต่ถ้าเป็นไส้เดือนไทยตัวใหญ่ๆที่เอาไปเกี่ยวเบ็ดตกปลาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นนั้นเป็นพันธุ์ไส้เดือนของไทยนะครับ
ไม่ได้นะ
ครับเพราะนั้นเขาจะพวกนี้เขาจะดื้อแต่เขา จะอยู่ใต้ดินนะครับแต่ พันธุ์ไส้เดือนของAF นี่เขาจะอยู่ตามผิวดิน นะครับ ต่อไปวิธีการทำนะครับเราก็จะนำ มูลโคแห้งเนี่ยไปแช่น้ำนะครับ มูลโคไปแช่น้ำไว้สักประมาณสัก3 วันถึง5 วันนะครับ เพื่อให้เขาคายแก๊สคายความร้อน แล้วก็ให้เขาร่วนซุยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเอานะครับ มูลโคที่เราแช่น้ำแล้วนะครับ มูลโคที่แช่น้ำแล้วนะครับ มานะครับ โดยความชื้นของ มูลโคที่เราแช่น้ำไว้แล้วเนี่ยต้องอยู่ประมาณ 70 ถึง 80% นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า 80% หรือ 70% ให้เรากำแน่นๆแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมา ตามซอกนิ้วนะครับนี่คือประมาณ 70-80% นะครับ
70-80% คือมีน้ำอยู่ในนั้น
ครับมีน้ำอยู่ความชื้นอยู่ในนั้นนะครับ หลังจากเราเตรียม มูลโคที่เราแช่น้ำเสร็จแล้ว เขาก็จะเรียกว่าเป็น bedding นะครับ bedding ก็คือเป็นที่อยู่นะครับที่กินนะครับ อยู่ในนี้เลยนะครับเขาก็จะกินขี้วัวเขาก็อาศัย อยู่ในขี้วัวนี้
พอได้แล้วพี่ก็เอาไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือ ไส้เดือนเนี่ยเขาจะมี เพศนะครับอยู่สองเพศอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
มันก็เหมือนคนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็
เขาจะมี
สองเพศ
สองเพศอยู่ในตัวเดียวกันเวลาเขาผสมพันธุ์เขาก็จะไขว้กันนะครับ เขาก็จะออกลูกออกหลานออกมานะครับเราก็จะนำมาใส่เนี่ย กระมังหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณสัก3 ขีดนะครับ3 ขีดเราก็ถ้าไม่ชั่งเราก็จะกะเอาก็ได้ประมาณสัก2 กรัมเราก็เอามาใส่นะครับ เอามาใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะดูว่า ภายใน2 นาทีเนี่ยถ้าเขามุดลงไม่หมดอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ bedding ของเราเนี่ย มันยังมีความร้อนอยู่ของแก๊สอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเขาจะเริ่มไต่หนีไต่อะไรเนี่ยเขาว่า bedding ของเรามันยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเขาภายใน2 นาที5 นาทีเนี่ยถ้าเขามุดลงหมดเลยเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ คุณภาพของ bedding ก็ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ดูความชื้นนะครับพอแล้ว เราก็จะมีพวกนี้ ฉีดพ่นให้เขาหน่อยนะครับ
อันนี้คือน้ำธรรมดา
ครับน้ำธรรมดานะครับ ฉีดพ่นนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปวางไว้บนชั้นนะครับ เพราะว่าในกระมังของเรานะครับเราเจาะรูนะครับเพื่อระบายน้ำระบายอากาศนะครับและที่เราไปวางไว้บนชั้นก็เพื่อไม่ให้เขามุดลงหนี นะครับเพราะว่าถ้าพวกไส้เดือนพวกนี้ถ้าเขาเห็นแสงแล้วเขาก็จะมุดกลับคืนนะ เราถึงทำเป็นชั้นลอยขึ้นมาประมาณสัก10 เซนก็ได้นะครับหรือว่าทำเป็นชั้นแบบนี้ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา มาวางนะครับวาง เรียงซ้อนกันนะฮะแล้วทีนี้นะครับ เขาจะอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่ แสง ไม่ค่อยเยอะนะครับเราก็ต้องมีการ พรางแสงด้วยสแลนนะครับพรางแสงไว้ด้วยสแลน
เราไม่ต้องให้อะไรเขากินใช่ไหม
ครับเขาก็จะกินมูลโคนั่นนะครับ ที่อยู่ที่กินของเขาตัวเดียวกันนั่นเลย
แล้วก็ถ่ายมา
ครับ ครับเขาถ่ายมาเขาก็จะ
เป็นยังไงบ้างเอามาดู ออกมานี่ก็ได้ครับยกมานี่
หลังจาก เราสังเกตนะครับ1 วัน 2 วัน นะครับ ถ้าหน้านี้มันเริ่มแห้งเนาะแล้วก็ฉีดน้ำพ่นเข้าไป นี่ครับมูลของเขาที่เขา พอเขากินแล้วก็จะถ่ายขึ้นมาข้างบน
เอาถ่ายขึ้นนะ
ครับถ่ายข้างบน นะ ก็ เราก็ฉีดให้ความชื้นเขาคงที่เนาะ อยู่ประมาณ2 สัปดาห์นะครับหลังจาก2 สัปดาห์ไปแล้วนะครับเราก็ปล่อยเลยให้เขาแห้งเลยนะครับ จนครบ 3-4 สัปดาห์นะครับหรือว่า1 เดือนนะครับ1 เดือนเราก็จะได้ ของเขามูลของเขาล้วนๆนะครับ
เอาแล้วตัวเขาไปไหนล่ะ
ตัวเขาก็อยู่ในนี้แหละครับ เนี่ยตัวเขา
ร่อนเลยงั้น ตะแกรงร่อน
อ๋อ
ตะแกรงร่อน
เนี่ย
อ๋อ
ให้น้อง
ตัวเขาก็อยู่ในนี้
เอออ้าวพี่ร่อนพี่ร่อน
แสดงว่าเนี่ย เขากินหมดแล้วนะครับภายใน1 เดือนนะครับหรือว่า จำนวน bedding ของเราถ้า มีน้อยเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็กินหมดไว ถ้ามีเยอะเขาก็กิน ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาแล้วพวกฉี่เขาล่ะบางที่มีฉี่ไปไหน
ฉี่เขาส่วนมากผมไม่เห็นเขาฉี่นะครับ <laughs>
ทำไมผมไปเจอบางอันนั้น
อันนั้นเป็นน้ำที่เขามันไหลลง
เป็นเลี้ยงระดับ ต่างระดับ
ที่เขาใช้จากการลดอันเนี้ยแล้วน้ำก็จะซึมออก ทีนี้ พอครบ1 เดือนแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมร่อนนะครับเตรียมร่อน วัสดุร่อนนะครับก็จะมีรูประมาณ2 มิลนะครับ2 มิลถึง3 มิลนะครับ ซึ่งให้ไส้เดือนเขา มูลไส้เดือนของเขาออกมานะครับ
ตัวเขาก็อยู่ในตะแกรงอะนะก็อาจจะมีดินปนมาบ้าง
ครับถ้าเป็นรูตะแกรง ใหญ่เนี่ยก็จะมีเศษ ต่างๆลงไปด้วย ถ้ารูประมาณสัก2 มิลเนี่ยมันก็จะมีแต่พวก มูลไส้เดือนหรือว่าเศษฟางเล็กๆลงไปด้วย ที่มันลอดจากตะแกรงนี้ได้นะครับ ส่วนที่นี้แล้วเขาก็เตรียม
กลับที่เดิม
ครับ
แต่ถ้าเกษตรกรเขาเกิดเขาทำเยอะไอ้กระมังอาจจะใหญ่ขึ้น
ครับ
นะแต่ก็ว่ากันไปตาม
ก็กระมังก็ขนาดนี้ก็จะดีนะครับกระมังก็ มูลไส้เดือนของเขาก็จะได้แล้วก็เอาไปใส่ พืชผักผลไม้นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ
ลองเอามูลอ่ะพี่หยิบมูลมา มูลเมื่อกี้ หยิบมา แล้วลองให้น้องเขาหอมดิฮะหอมไหม
มิ้งเอาจัดเลยมิ้ง ฮะ มันมีกลิ่นเหรอคะ
มีป่ะ
ไม่มีครับ
มิ้งแกต้องเปิดแมสดมอ่ะไม่เอา
มันมี
มันก็ไม่มีกลิ่นไง
กลิ่นไหม
ครับ
มันต้องดมมันที่เป็นขี้ก่อน
<laughs> ไม่มีกลิ่นนะครับ
มันย่อยสลายหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแยกได้
ครับ
ไม่มีกลิ่น
กลิ่นแก๊สกลางมันใช้ได้
เสร็จแล้วพี่ต้องไปตากแดดอะไรไหมถึงมาบรรจุครับ
ก็ถ้าเราร่อนแล้วเราเอาไปใส่เลยนี่ไม่ต้องนะครับถ้าเราจะเก็บไว้นานๆเนี่ยเราก็เอาจะไปผึ่งนะครับผึ่งไว้กับภาชนะผึ่งหรือว่ากับปูนนะครับ แต่ไม่ให้ถูกแสงแดดนะครับ
อ๋อไม่ถูกนะ
ครับเพราะว่าให้เขาคายความชื้นออกให้เหลืออยู่ประมาณสัก 10-20% ของความชื้นในมูลไส้เดือน
โอเค
ครับ
ในนี้นะปุ๋ยมูลไส้เดือนมันมีสารอาหารอะไรบ้างอยู่ในนี้
ก็มีสารอาหาร เยอะแยะมากนะครับทั่วไปกับ ปุ๋ยของ ปุ๋ยเคมีนี่ของเขาจะมีตัวพวก NPK เป็นหลักนะครับแล้วธาตุอาหาร รองต่างๆมาเขาจะมีส่วนผสมแต่ว่ามูลไส้เดือนนี่นะครับ
ครับ
เขาจะมีครบนะครับ มีครบทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็จะมีฮอร์โมนด้วยแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ มีจุลินทรีย์นะครับที่อยู่ในตัวของไส้เดือนแล้วที่เขาถูกย่อยออกมาเนี่ยมันก็มาอยู่ในมูลของมูลเขานะครับ
พืชทุกชนิดใส่ได้
พืชทุกชนิดใส่ได้ทั้งหมดครับการใส่นะครับ วิธีใช้มูล ไส้เดือนใส่นะครับก็ ถ้าเป็นไม้กระถางนะครับ กระถางประมาณสัก5 นิ้วถึง10 นิ้วเราก็ใช้ใส่ประมาณสักกำมือหนึ่งเท่านี้ก็พอนะครับ ถ้าเราจะเอาไปผสมเป็น เพาะกล้านะครับก็จะเป็นดินประมาณ ในร้อยส่วนนี้เราก็ใช้ประมาณมูลไส้เดือนสัก10 ส่วนนะครับ10 ส่วน20 ส่วนคลุกเคล้ากับดินแล้วก็ไปเพาะเป็นกล้านะครับหรือว่าใส่ถุงเป็นกล้าได้
ความนิยมที่เกษตรกรมาบางคนมาเรียนรู้กับเราแล้วเนี่ยเขาไปทำเนี่ยมีประสบความสำเร็จ
ก็มียัง อันนี้ เพิ่งเริ่มแรกนะครับแต่เขามีมาเรียนรู้แต่เขาว่ายังไม่ได้มีการตอบรับมาว่าเขา
อันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา
ยังไง ครับอย่างนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา อีกฐานหนึ่งนะครับ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนผลิตจากมูลโค
ใช้ดีจริงๆนะ บอกให้
พูดเลยพี่
โอเค ในฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กที่สระบุรี
มีวรรณคดีไทยด้วย
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
ในฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเรา
อุดมดื่นไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าวโพดมีไหม
มี
พริกมีไหม
มี
หอมมีไหม
มี
ผักบุ้งจีนมีไหม
มี
บวบมีไหม
มี
อ้อยมีไหม
ไม่มี
ข้าวมีไหม
มี
ฉะนั้นจะเห็นว่านะครับ วันนี้เราดำเนินตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านทรงทำไว้ นมนั้นเป็นหัวใจหลักอยู่แล้ว นะครับส่วนพืชที่ตามมานี่ เราพยายามต่อยอด ให้เห็นว่าที่นี่ เป็นที่ที่ดีที่สุดอีกที่หนึ่งของประเทศไทยมีทั้งสัตว์มีทั้งพืชใช่ไหมครับ
ใช่
แม่นบอ
แม่น
<laughs> และที่นี่ยังมีโอโซนดีอันดับ 7 ของโลกใช่ไหมครับ
ใช่
เอาเราทำท่าซื้อท้ใจหน่อยเอา1 2 3โอ้โห <laughs> อยู่
สำหรับแปลงนาข้าวนะครับ ก็ปีนี้เราก็จะปลูกข้าวเหนียวดำนะครับ จากโครงการปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนะครับ สำหรับแปลง นานะครับเราเปลี่ยนเป็น2แปลงตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะมาทำการพิสูจน์ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ คือแปลงนี้นะครับเราใช้มูลไส้เดือน
หน่อยแปลงนี้แปลงนี้ แปลงนี้
ก่อนปักดำนะครับ ก่อนคาดเราก็จะหว่าน มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็คาดแล้วก็ดำนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยคาดแล้วก็ดำเลยนะครับ เราก็จะดูความเปรียบเทียบว่า แปลงที่เราใส่มูลไส้เดือนกับแปลงที่เรา ไม่ได้ใส่มูลไส้เดือนนะครับ
แปลงนี้
เป็น
อย่างสั้น
แปลงนั้น
เป็นจังซี่ นะครับนี่ก็คือชัดเจนที่พี่เขาได้ทดลองใช้ปุ๋ยมูล ไส้เดือนนะครับ จากเลี้ยงจากมูลโค แล้วก็เห็นผลชัดเจน แม่นบอ
แม่น
ต้นอะไร
เนี่ย
ข้าวเหนียวด
ำ เชื่อว่านะครับ มีหลายคนในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นต้นข้าวเหนียวดำ นะครับท่านอาจจะดูในเว็บไซต์ก็ไม่เหมือนมาดูของจริง มีโอกาสนะครับ วันพ่อเราเกี่ยวใช่ไหม
ครับวันพ่อเกี่ยว
วันพ่อซึ่งตรงนั้นน่ะโควิดอาจจะเบาบางลงไปแล้วท่านก็ลองมาดูครับว่า สีของข้าวเหนียวดำนั้น ดำจริงดำจริงๆแม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs> แล้วเม็ดมันดำด้วยไหม
เม็ดดำครับดำทั้งหมด
เนาะ มันมีคุณสมบัติอะไรพิเศษไหมสำหรับข้าวเหนียวดำ มีไหมฮะ หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
กินแล้วอร่อยกินแล้วอร่อย
ว้าว อร่อย
ผู้หญิงกินลืมผัว ผู้ชายกินลืมเมีย
สรุปว่าที่นี่คือ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ย่าอุดม
วัวสมบูรณ์ดี
ย่ามี
วัวอ้วนพีทุกตัว
เลี้ยงวัวต้องมีหญ้า
นี่คืออาณาจักรของข้า ฟาร์มโคนมมวกเหล็กจังหวัด
สระบุรี
เย้ โอ้ <laughs> เดี๋ยวไอ้เหลือมโผล่มา <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เหลือมกัดโอ้ยโอ้ย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ